สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ สูตรทำให้ผิวใสนะคะ หน้าใสกันนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็จะมี ผงกาแฟ three in one นะคะหนึ่งซองนะคะ สูตรนี้จะใช้ได้กับทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว น้ำมะนาว แล้วก็ ครีมอาบน้ำนะคะ ใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ กาแฟ three in one ก็ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ เทผง three in one นะคะ
อืม
ใส่ในแก้ว โอ้ลืมช้อน ลืมช้อนมาคนนะคะ ขั้นต่อไปก็คือ
หอมหอม
บีบน้ำมะนาวใส่นะคะ บีบ
อืมสติใส่
บีบน้ำมะนาวใส่นะคะ บีบน้ำมะนาวใส่เลยนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่เลยนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ก่อนนะคะ แล้วขั้นต่อไปก็ ใส่ครีมทาผิวไปเลยนะคะ ใส่ครีมทาผิวไปเลย แล้วครีมทาผิว ครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำ
ใส่เยอะก่อน
ใส่ไปเลยนะคะ อ่า พอก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คน คนก่อนนะ
อุ้ยตื่นเต้น
แล้วก็คนนะคะ ละลาย ละลายผงกาแฟของเราให้ละลายนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับครีมอาบน้ำแล้วก็มะนาวนะคะ
น่ากิน
อื้อหือ หอมกาแฟมากๆเลยนะคะ
น่ากินไหม
นะคะ ละลาย ละลาย ละลายให้เป็น เป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ ละลายเป็นน้ำแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พอกตัวก่อนนะคะ พอกแขน พอกแขนนะคะ พอกแขนนะคะ เราจะพอกแขนข้างเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอละลายให้มัน
มะนาวยังหมดเลย
ทั่วๆก่อนนะ พอกไว้กี่นาทีก็ได้นะคะ พอกไว้กี่นาทีก็ได้ ตอนนี้เรามีพรีเซนเตอร์มารออยู่แล้วนะคะ มารอ มารอที่จะพอกหน้ากับพอกแขนแล้วนะคะ
โอ้ย ใครอะคะ
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เสื้อแดงๆแหละค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ของเรายุงจะกัดนะคะ ยุงจะกัด โอ้ย อย่าพึ่งดิ้น
อืมชายคนนี้
อ่า ต่อไปก็เอาแขนมาข้างหนึ่งนะคะ
เอาเอาบอกไปมากปุ่น
ก็จะ
เอ้ย
ก็จะทาแขนไปเลย ทาแขนไปเลยนะคะ ทาแบบนี้เลยนะคะ กล้องมันไกลไปหน่อยหรือเปล่า สะท้อนแสง ก็ทาหน้าเลยนะคะ ทาหน้า
เว้อ
ทาเองเลยไหมคะ
อืม
ก็จะให้แม่ทาให้
ได้เอง
มาแล้วมันจะเปื้อน
แบบดีตัวเดียว
ทาให้ทั่วนะคะ เดี๋ยว ทิ้งไว้ผิวก็จะขาวใสนะคะ ผงกาแฟก็จะช่วยให้ ผิวขาวใสนะคะ เอาต่อไปก็ทาหน้าเลยนะคะ
โอ้ยร้องก่อนมาได้ เนื้อหน้าซาแพทย์ทำยังไง อืม
ไปก็ทาหน้านะคะ
หน้าซาแพทย์ทำยังไง แม่นุ่งถอดไข่
ทาเลยนะคะ ทาหน้าเลย ทาไปเลยนะคะ ทาไปเลย <laughs>
อืมเสร็จแล้วแม่
เอาค่อยๆ หูดังไม่ได้ทาเลย ไม่เห็นอะไรเลย
บอกไปล่างไง
ทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะคะ นวดนวด เออ นวดนวด เดี๋ยวเราจะมาต่อ อี พี สองนะคะ หลังล้างเสร็จจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ